90ฮัลโหล1ทดสอบ 1 2 1 2 ทดสอบ 1 2 3 โอเค <coughs> ก็ต้องขอกล่าวสวัสดี <coughs> ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map A One Piece Game กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ตามหัวข้อคลิปนะฮะวันนี้เราจะมา รีวิวผลแสงนั่นเองนะทุกคนนะเป็นผลอันดับ 2 ที่ฟาร์มดีที่พี่แนะนำนะทุกคนนะซึ่งผลนี้นะผมพี่จะลอง มารีวิวดูนะเพราะว่าอันนี้พี่จะเพิ่งแบบว่ามาลองเปิดประสบการณ์ผลนี้ดูนะครับเพราะว่าตอนผลนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ลองเอามาเล่นเลยนะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดหูเปิดตาไปพร้อมกับท่านผู้ชมกันเลยนะทุกคนโอเคก่อนจะมารับชมภายในเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้นะฮะฝากท่านผู้ชมนั้นกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเวลาพี่ลงคลิปนะครับผมหรือเวลาพี่ stream เนี่ยจะได้มาดูได้ทันเวลาก่อนใครเลยนะฮะส่วนของใครที่ stream ไม่แจ้งเตือนคลิปวิดีโอไม่แจ้งเตือนก็อย่าลืมกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่นะฮะแล้วก็มาดูคลิปพี่บ่อยๆนะมันจะได้แจ้งเตือนนะครับก็โอเคก็ มาเดี๋ยวเราจะไปทำการรีผลปีศาจนะทุกคนนะตอนนี้พี่เป็นผลฟีนิกซ์ครับผมเดี๋ยวพี่ขอรีผลปีศาจเป็น รีผลปีศาจให้มันหายก่อนแล้วก็มากินเป็นผลแสงนั่นเองโอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการไป set spawn นะผมพี่จะ set spawn ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเพราะว่าทุกครั้งที่เรากินผลปีศาจเนี่ยเราจะต้องตายแล้วเกิดใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะ set spawn ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มีชื่อเกาะว่าเกาะโลกทาวแล้วทุกคนนะวิธีมาเกาะนี้นะผมให้กดไปที่เข็มทิศที่เราซื้อมานะเดี๋ยวหาเข็มทิศก่อนนะครับ เข็มทิศพี่เข็มทิศก็จะชื่อว่าอันนี้ครับผม Ice Brand Tracker หรือเปล่านะประมาณนี้นะฮะก็นี่ครับนี่คือหน้าตาเข็มทิศนะนี่สีแดงแบบนี้นะ ให้เราเนี่ยมาหันลงมาครับเนี่ยเลื่อนเลื่อนเนี่ยผมมันจะมีคำว่าโลกทาวครับผมตัว L นำหน้านี่ครับโลกทาวให้เรากด1จึ๊ก พอกด1จึ๊กปุ๊บมันก็จะพาเราไปเลยนะเห็นไหมเข็มทิศเนี่ยมันจะชี้มาตรง NPC เห็นไหม นี่มันชี้มาตรง NPC ครับผมNPC set spawn เห็นไหมมันก็จะชี้มาก็สามารถขับเรือมาเกาะนี้ได้นะเกาะนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของรีดาบรีปืนรีผลปีศาจแล้วก็สุ่มผลปีศาจนะรีดาบ เนี่ยรีได้ฟรีนะทุกคนนะรีปืนก็รีฟรีเหมือนกันส่วนผลปีศาจเนี่ยเสีย5ล้านเบลีนะทุกคนนะถ้าอยากเสียเงินก็เสียถ้าอยากเสีย Robux เนี่ยประมาณ500 Robux นะทุกคนนะส่วนสุ่มผลปีศาจเนี่ย ใช้เงินอยู่ที่25ล้านเบลี ถ้าอยากใช้ Robux เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณใช้ Robux อยู่ที่ประมาณ 1,000 Robux ครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการไปรีผลกันนะครับผมมาเป็นให้กลับมาเป็นว่างเปล่านะทุกคนโอเคมาก็นี่ครับเดินตรงมาตรงนี้นะก็จะเจอ NPC ที่มันชื่อว่า Blue Snake Man นะครับผมมา Blue Snake Man มั้งน่าจะชื่อนี้นะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัย โอเคแล้วก็จะมารีนะวิธีการรีครับผมก็จะมีให้เรากดแน่ใจหรือว่าจะ remove ครับผมก็กด yes ไปนะฮะ ก็จะมีให้เราเลือกนะทุกคนว่าระหว่างinviting gate หรือเปล่าเนี่ยinviting gate กับ remove devil fruit เนี่ยผมให้เราเลือกเป็น remove devil fruit นะ ส่วนไอ้สีเขียวๆเนี่ยที่มันเขียนว่า in อันนี้เนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน คืออะไรนะ พี่ก็เลยยังไม่ได้ยุ่งกับมันนะครับผมถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะ โอเคแล้วก็กด remove devil fruit ไปนะฮะ จากนั้นก็กด yes เนี่ยผมมันจะบอกว่าจะมี 5 ล้านเบลีแล้วก็มี 500 Robux นะครับผมโอเคแล้วก็กด yes ไป จากนั้นมันก็จะให้เราเลือกนะทุกคนว่าคุณจะเลือกเป็นเบลีหรือจะเลือกเป็น Robux นะผมเราก็จะเลือกเป็นเบลีนะผมก็จะเสียเบลีที่ 5 ล้านเบลีนั่นเองโอเค ตอนนี้พี่ก็จะกลับมาเป็นคนปกตินะฮะไม่เป็นผลปีศาจแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราจะมากินผลแสงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาผลแสงกันนะ ผลแสงเนี่ยปรับโมเดลใหม่นะทุกคนนะนี่เป็นรูปดาวนะทุกคนเป็นรูปดาวแล้วก็มีเอฟเฟกต์เรืองแสงด้วยนะแบบแสบตาจัดๆนะใครที่เปิดกราฟิกสูงนะครับผมจะเรืองแสงมากเลยนะ ระวัง ทางด้านของแสบตาด้วยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินนะทุกคนมากินกันเลย งำงำงำกินคำเดียว รสชาติมันช่างไม่อร่อยอ่ะแหวะมากเลยนะโอเคเดี๋ยวรอมันรีตัวเองทุกคนมันจะรีให้เองอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวรอรีมันก่อนนะไม่งั้น skill ปีศาจจะใช้ไม่ได้ผลโอเค เรียบร้อยครับผมรีผลปีศาจเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลปีศาจผลแสงกันนะครับผมมา ก็ผลปีศาจนะครับผม มีทั้งหมด4 skill นะทุกคนนะโอ้โหใช้ stamina เยอะมากเลยนะ skill ที่3โอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะเกาะที่พี่จะมารีวิวนะผมเป็นเกาะ เกาะนี้ครับผมเกาะนี้มีชื่อว่าเกาะอะไรว่าเกาะ skill นี้มี skill บินด้วยนะมันใช้ skill บินอันไหนวะเนี่ย อันไหนนะ skill บิน น่าจะ skill E skill E เป็น skill บินนะโอเคเดี๋ยวค่อย มารีวิวอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวเราขอไปเกาะนี้ก่อนนะเกาะนี้เดี๋ยว อ๋อเกาะนี้มีชื่อว่าเกาะวินโดเนสนะฮะโอ้ก็สามารถมาเกาะนี้ได้นะเพราะเกาะนี้เป็นเกาะ ทำ quest เกาะที่3นะทุกคนนะมันชื่อว่า quest dummy 3นะใครที่ฟาร์มจากเกาะเชลทาวแล้วก็มาฟาร์มที่เกาะนี้นะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของ skill ผลแสงนะทุกคนนะถ้าใครที่เล่น Roblox บล็อกเอ้ยถ้าใครที่เล่น Blox Fruits นะ skill บินเนี่ยมันจะไม่สามารถเลี้ยวได้ใช่ไหมถ้าไม่ทำผลตื่นแต่อันนี้ไม่จำเป็นครับเลี้ยวได้แบบอิสระครับผมนี่วู้เลี้ยวอิสระโคตรดี โอเคมา ผลนี้นะผมเป็นผลสายโลเกียนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกครับผม skill แรกนะผมมีชื่อว่า Light Light Protection หรือเปล่า อะไรสักอย่างนะผมเป็นแสงนะ ใช้ stamina อยู่ที่ 250นะผมเป็น skill Q นะ ถ้าเกิดว่าพี่อ่านภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยด้วยนะผมเพราะว่า พี่อ่านค่อนข้างที่จะแบบว่า งงๆหน่อยนะทุกคนโอเค มาเดี๋ยวเรามาลอง skill Q นะครับผมมาดูมอนนะฮะมอนตรงนี้นะครับผมมอนตรงนี้ตีไม่เข้านะครับผมนะเดี๋ยวลองตีให้ดูนะฮะ skill Q ไปเลย เป็นการระเบิดเป็นวงกว้างนะโอ้โหตายหมดเลยฮะตายหมดเลยนะ อันนี้เป็นไรอ่ะ อันนี้เป็นไม้ ตายหมดเลยตายเกลี้ยงนะทุกคนนะเป็นการระเบิดนะเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวเรา skill นี้นะครับผมตีระยะไกลนะเดี๋ยวมาอยู่ไกลๆตรงนี้นะ ปึ๊บ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ มันเหมือนจะมีแสงๆตรงนี้วิ่งไปนู่นนะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะทุกคนดูดีๆนะฮะ ปึ๊บ มันเป็นการส่งแสงครับผมแบบว่าปล่อยพลังแสงออกไปตรงนี้ฮะแบบนี่แถม cooldown ไว้ด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ skill แรกครับผมก็จะเป็นการ อารมณ์แบบว่าปาแสงไปใส่ศัตรูครับนี่ตูมแล้วก็ระเบิดออกมาฮะ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ที่2นะ skill ที่2ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะทุกคนเป็น skill บินนั่นเองนะครับผมเป็น ปิก้าไฟทุกคนนะปิก้าไฟนะพี่อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ปิก้าไฟหรือว่า ไพน่าจะปิก้าไฟนั่นแหละนะทุกคนมาใช้ stamina อยู่ที่140นะผมใช้เยอะกว่าผลฟินิกอีกนะแต่ว่าผลนี้เนี่ยผมบินเร็วกว่าฟินิกครับผมคือเป็นผลที่บินเร็วที่สุดใน map นี้แล้วนะทุกคนนะโอเคแล้วก็ บินไปเลยแถมเลี้ยวได้ด้วยนะทุกคนเห็นไหมนี่จะบินอ้อมต้นไม้ก็ได้แถมมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมเอฟเฟกต์ด้านหลังนี่ โคตรเท่โคตรตึงเห็นไหม สวยนะครับผมแถมบินเร็วด้วยนะครับผม ก็นี่แหละครับมันฟาร์มดีตรงที่ว่ามันเป็นสายโลเกียแล้วก็บินเร็วนะฮะแล้วก็ใช้ stamina ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่3แล้วทุกคน skill ที่3เนี่ยมีชื่อว่า ยาสกะนิโน มากะทามะ <laughs> โอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยชื่อยาวมากครับผมใช้ stamina อยู่ที่ 2,000 ใช้เยอะมากทุกคนนะ skill นี้ใช้ stamina อยู่ที่ 2,000 นะเป็น skill R นะมาเดี๋ยวเรามากดใช้กันดูครับผมปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ดูดิ นี่ครับผมนี่คือความโกงของมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ทุกคน ไม่แปลกที่มันจะใช้ 2,000 ฮะมันยิงรัวมากทุกคนยิงเป็นปืนกลเลย ทุกคนดูนะยิงเป็นปืนกลเอาใหม่ โอ้โหตุ้ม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 อารมณ์เหมือน skill ที่1เลยนะทุกคนนะแต่อันนี้มันจะยิงรัวครับผมอันนี้ยิงรัวนะครับ skill ที่1เนี่ยมันยิงแค่ลูกเดียว นี่มันยิงลูกเดียวแต่ skill ที่3เนี่ยมันเป็นปืนกลนะฮะแบบนี้ นี่ ยิงแบบนี้เลย โอ้โหโกงไปไหมครับน้องๆ damage อย่างเยอะ damage 600ตายตายตายเกลี้ยง โอ้โหโคตรโกงครับผม เห็นไหมครับผลนี้มันฟาร์มดีเป็นอันดับที่2รองมาจากผลฟินิกนะ แถมดีด้วยนะ ถ้าถามว่า ถ้ามี2ระหว่าง2ผลระหว่างฟินิกกับผล แสงแนะนำให้กินผลฟินิกก่อนนะ ถ้าอยากจะฟาร์ม status แต่ถ้าอยากแบบว่า เอามาฟาร์มบอสแล้วก็เอาไป PVP ก็แนะนำกินผลแสงครับผมนะแต่ถ้าเน้นฟาร์ม stack แล้วก็ฟาร์มบอสนะครับผมก็แนะนำเป็น ผลฟินิกนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปสำหรับผลแสงนะทุกคนนะ skill ต่อไปครับผมเป็น skill สุดท้ายนะ ชื่อว่า Ray of Light นะทุกคนนะ stamina ใช้ทั้งหมด 400 นะทุกคนนะเป็น skill F นะเดี๋ยวเรามาลองกดใช้กันดูนะผมโอเคกดเลยปุ๊บ โอเคครับเป็นการเตะครับผมเป็นการอารมณ์เหมือนถ้าใคร เล่นใน Blox Fruits นะผมมันจะเป็น skill C เนาะ skill C โดยการเตะลำแสงออกไปอ่ะเป็นคลื่นเตะนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวรูใหม่นะทุกคนนะ นี่เป็นการเตะครับผม damage ค่อนข้างแรงนะทุกคนนะเป็นการเตะออกไปแล้วเหมือนยิง beam นิดนึงนะนี่เอาใหม่นะ re cooldown ไวมากทุกคนนี่ เป็นการเตะออกไปเป็นเตะออกเป็น beam นะยิง beam นั่นเองนะทุกคนนะ พลัง beam นี่ เรียบร้อยโคตรเท่ในบรรดานี้พี่ชอบ skill ไหนสุดพี่ชอบ skill 3ครับนี่ ตุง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  เอาไปกิน Gatling ถ้ามันรัวกว่านี้มันกลายเป็น Gatling ได้เลยนะแต่แบบนี้ก็ Gatling แล้วล่ะมันโกงแล้วแหละ โอเคก็ผลแสงมีประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคก็นี่เป็นผลฟาร์มที่ดีในอันดับที่2ครับผม นะใครที่มีก็ แนะนำนะครับผม ก็เอามากินแล้วก็ฟาร์มก็ได้นะตอนนี้เดี๋ยวให้ดูผลแสงพี่เต็มกระเป๋าเลยนะทุกคนคือแบบว่าอยากจะแจกก็ไม่ได้แจกนะ ก็ ทางเกมเขาน่าจะอัปเดตแล้วแหละว่าสามารถ มีระบบ trade เข้ามาแล้วแหละแต่ไม่รู้นะว่ามันยังสามารถ drop ผลได้ไหมก็ ถ้ามัน drop ไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะทุกคนก็จะแจกผลไม่ได้ก็จะทำได้แค่ว่า trade ผลเนี่ยผม trade ผลคืออะไรนะ trade ผลก็คือการที่แบบว่าแลกเปลี่ยนผลนั่นเองสมมุติว่าพี่มีผลฟินิกซ์น้องมีผลช็อป มีผลบาร์กี้น้องก็สามารถเอามาแลกกันได้ประมาณนี้นะฮะพี่จะไม่สามารถแจกให้ฟรีๆได้ครับต้องรอทางเกมอัปเดตอีกทีนึงพี่อยากจะให้มันอัปเดตฟังก์ชันนี้มากเลยนะก็คือฟังก์ชัน ใครที่แบบเล่นเกมพวกแบบแนว one piece นะผมก่อนที่เราจะกดกินผลปีศาจเนี่ยมันจะขึ้นคำเตือนขึ้นมาว่าอะไรแบบคุณแน่ใจนะว่าจะกินอะไรประมาณนี้มันก็จะมีคำว่า eat แล้วก็มีคำว่า drop นั่นแหละมันจะสามารถ drop ได้นั่นแหละเป็นอะไรที่ดีมากเลยอยากให้มันมีระบบนี้มากก็ต้องรอติดตามดูเนี่ยว่าทางแบบเขาจะ พัฒนาไปทางแบบระบบแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูเท่านั้นนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะก็ ก็นะผมใครชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครที่อยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะแล้วก็อยากให้พี่สอนทำคลิปนู่นสอนทำนี่นะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะทุกคนนะโอเคถ้าพี่พูดให้ข้อมูลผิดพลาดหรือพูดอะไรที่มันไม่ดีก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ